สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ การจัดการขยะของประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นต้นแบบที่หลายๆประเทศมองเป็นแบบอย่างเพื่อนำมาบริหารจัดการ ซึ่งจุดเด่นของญี่ปุ่นก็คือการรักษาวินัยและมีแนวทางปฏิบัติที่เข้มแข็ง และมีเทคโนโลยีที่ดีรองรับ ดังนั้นการพัฒนาระบบการจัดการและรวบรวมจึงอาจต้องมองจุดเด่นและพยายามสร้างแนวทางให้ใกล้เคียงแต่ก็ต้องเหมาะสมกับประเทศไทยด้วย วันนี้นะคะเป็นอีกตัวอย่างของประเทศญี่ปุ่นที่จะนำมาเล่าให้ฟังค่ะมหานครโตเกียวโดยขอนำบทความจากเว็บไซต์ ไทยพับลิก้า ดอท โอ อาร์ จี มาอ่านให้ฟังดังนี้ค่ะ มหานครโตเกียวเนี่ยเมืองสำคัญของประเทศญี่ปุ่นที่มีทั้งความหนาแน่นและมีอัตราการบริโภคที่สูง ซึ่งจากจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่กว่า สิบสาม ล้านคนหรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศจำนวนประชากร รวบรวมทั้งหมดเนี่ยมากกว่าประเทศไทยเกือบเท่าตัว แต่เหตุใดจึงมีการกำจัดขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากความเป็นระเบียบของประชากรญี่ปุ่นเองแล้ว การแยกขยะก่อนทิ้งก็เป็นสิ่งที่แต่ละครัวเรือนเนี่ยต้องรับผิดชอบ และการกำจัดขยะอย่างได้ผลสัมฤทธิ์ที่สุดต้องอาศัยระบบที่ดีด้วย ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ระบบรัฐบาลท้องถิ่นมีสองระดับชั้นก็คือ ระดับจังหวัดและระดับเทศบาล ซึ่งมีการบริหารงานท้องถิ่นตามอำนาจหน้าที่เท่ากัน เขตปกครองมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารงาน สี่สิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งมหานครโตเกียวเป็นส่วนหนึ่งของเขตปกครองดังกล่าวเขตเทศบาลเป็นหน่วยงานท้องถิ่นที่มีหน้าที่รับผิดชอบและจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ ประเทศญี่ปุ่นมีกฎหมายด้านการจัดการขยะเฉพาะ ทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบการจัดการขยะ และกฎหมายดังกล่าวนำมาบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการจัดการขยะสูงมากๆ กฎหมายพื้นฐานในการสนับสนุนสังคมให้เป็นสังคมรีไซเคิลได้ถูกนำมาบังคับใช้ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสู่สังคมรีไซเคิล ลดการใช้ทรัพยากรและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีการพัฒนาข้อกฎหมายได้แก่กฎหมายด้านการรักษาความสะอาด และการจัดการขยะเพื่อให้มีการจัดการขยะที่เหมาะสม กำหนดระเบียบข้อบังคับในการจัดตั้งโรงงานกำจัดขยะและธุรกิจด้านการกำจัดขยะ กำหนดมาตรฐานการจัดการขยะ มาตรการควบคุมการกำจัดขยะที่ไม่เหมาะสม และการพัฒนาการจัดการขยะโดยผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างมีความรับผิดชอบ นอกจากนี้นะคะยังมีกฎหมายด้านการส่งเสริมการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ เพื่อส่งเสริมการใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ของผลิตภัณฑ์แต่ละประเภท โดยคำนึงถึงหลัก สาม อาร์ เอส ก็คือ Reduce Reuse และก็ Recycle ซึ่งได้มีการออกกฎหมายเฉพาะตามลักษณะของผลิตภัณฑ์อย่างเช่น กฎหมายรีไซเคิลภาชนะและบรรจุภัณฑ์ กฎหมายรีไซเคิลเครื่องใช้ไฟฟ้า กฎหมายรีไซเคิลขยะเศษอาหาร กฎหมายรีไซเคิลขยะจากการก่อสร้าง และกฎหมายรีไซเคิลยานพาหนะที่หมดอายุการใช้งานแล้วเป็นต้น ตอนหน้านะคะ เราจะมาฟังบทความเรื่องการจัดการขยะของมหานครโตเกียวกันต่อค่ะ ในวันนี้นะคะ ก้อยและ TIPMSE Talk คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ ที ไอ พี เอ็ม เอส อี ที ไอ พี เอ็ม เอส อี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ